สุนารีสุดปลื้มเผยภาพลูกชายทั้งสองรับปริญญาพร้อมหน้าครอบครัวอีกครั้ง พ่อแม่ลูกพร้อมหน้าอีกครั้งร่วมยินดีความสำเร็จ หัวอกคนเป็นแม่ครับอย่างสุนารีราชสีมาครับเผยภาพวันแห่งความสุขขณะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันครับในวันแห่งความสำเร็จของฮีโร่และอาเธอร์ลูกชายทั้งสองของทายาทอังกินันทน์ ขณะมาร่วมแสดงความยินดีครับโดยสาวสุนารีนั้นครับโพสต์ภาพพร้อมหน้าครอบครัวพ่อแม่ลูกอีกครั้งพร้อมแคปชั่นว่า ภูมิใจในตัวหนูทั้งสองนะครับ โดยลูกชายทั้งสองก็เข้ามาคอมเมนต์สุดแฮปปี้รวมทั้งเพื่อนพ้องในวงการอาทิโน้ตเชิญยิ้มไฮอาภาพรหนูเล็กก่อนบ่ายพันพรุแตกเป็นต้นครับก็แห่มาร่วมยินดีบอกว่าลูกชายเก่งมากๆน่ารักมากๆทั้งคู่ด้วย เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันกับเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามซุปเปอร์สตาร์ดาราแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ